It's never where I'm from, but always where I'm going. And yes, the flow so cold, you would've thought it was snowing. And so I gotta move up, cause this voice needs hearing. So I'ma pack my car, my higher power is steering. Hey, Cali. Heard a lot about you. From Long Beach. All the way to the valley.
พี่นนท์โรงไก่ค
คู่ที่ 4 นะครับ
รับ
When I pull up to you.
อ๋อพี่นนท์โรงไก่นะครับอ๋ออันนี้น่านะน่าดูน่าดูอันน่า นะครับ ทักทายแฟนคลับด้วยนะครับพี่นนท์ มือดิวิชั่นนะครับพี่นนท์เนี่ยอ๋อ
คู่พี่นนท์ลงไก่นะครับเจอจิมมี่ไว้
ใช่ วันนั้นผมแข่งวันเดียวแกโอ้โหแกแทง century ได้นะพี่นนท์เนี่ย
แก century เลยนะ
ใช่ฮะแทงได้เลยแหละนะฮะ แต่ช่วงหลังทำธุรกิจทำอะไรอย่างเงี้ยแกก็ห่างๆถูกต้องครับถูกต้องฮะแกก็ห่างๆแต่พูดถึงตอนสมัยตอนแกแบบ
ห่างๆซ้อมนะ
แหมฟิตๆนะ หนุ่มๆวันนี้นะโอ้โห แทงสะบัดเลยฮะ อ้าวจิมมี่ไว้
อย่าล้อเล่นนะครับไม่รู้มือครับผม
<laughs> อย่าล้อเล่น
หมดโต๊ะได้นะครับ ไม่รู้มือใช่ไหมพี่นนท์เปล่า
โอ้จัดไปที่พี่นนท์จัดไปเลย
ไม่รู้มือใช่ไหม โอ้ลูกนี้ชมพูน่าจะบังนะเขี่ยกองไม่ได้
ใช่ฮะ
กักไปนิดนึง
ถ้าเมื่อกี้ตั้งชมพูนะใช่ไหมมันแรงไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ แต่ตรงนี้ถ้าอยากจะแตกกองต้องเล่นน้ำตาลนะครับลูกนี้ หรือชมพูเหลี่ยมได้ไหมครับ
ต้องดูว่าแดงไอ้ลูกที่ออกมาเนี่ยมันมีหลุมไหมถ้ามีหลุมแกก็แทงสตัน อ๋อแสดงว่าหลุมกลางมีหลุมถ้าอย่างนั้นน่ะ
หลุมกลางห
โอ้ไม่หมด
ลุมกลางหลุมไหนครับ
<laughs> เนี่ย
นี่เขาปัดหน้าหรือใช้หลุมกลางครับเนี่ย ปัดหน้า
อ๋อมุมนี้หยอดไปมุมนี้โอ้โห
โอ้โห นิดเดียวครับ ดู
แหมดูในมุมกล้องเหมือนจะเช็ดได้เนาะ
ใช่ใช่
โอ้โหที่ไหนได้พอดูมุมสูงหมดสิทธิ์เลย
รูตีมาก โอ้แก้ตรงนี้ถือว่าแก้ได้ดีมากๆมันโดนเต็มใบพอดี ลูกนี้เขาตั้งใจนะครับ
นี่สนุกมาแล้วมั้งเนี่ย
พี่โนบอกอย่าประมาทผมนะจิมมี่ไว้
<laughs> ลุงจิมมี่บอกว่าเฮ้ยมีทรงอยู่
มีทรง
เช็ดโฉบไปก่อน
เหน็บละเหน็บละเหน็บละ
<laughs> ใช่ใช่
ไม่สู้ละ
ใช่ฮะก็บอกว่ามีทรงมีทรง
เอาครับพี่นนท์ได้สองจ๋าๆครับลูกนี้ กินดำเลยครับลูกนี้หลุมเดียวกันเลย โอ้หนาไปหน่อยนะครับ
ไปครับคนละทีฮะ อือหือยังอยู่
โอ้โห โอ้ยังมีของอยู่นะจิมมี่ไวท์ยังมีของนะ
ใช่ฮะ ยังอยู่ฮะยังอยู่
ไม่ได้ชนะแกง่ายๆนะ
แกแทงแบบ ลื่นๆนุ่มๆเลยนะฮะ โอ้โห เกือบสายหัวครับ
ตรงนี้ตั้งกินข้างชิ่งก่อนไหมครับตรงนี้ เอาปูไปแนบเลย ออกไปกินหลุมหนึ่งก่อนขาว
อืม
โอ้โหเด้งจมูก ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังไงดีเหลืองฮะ
เหลืองเอาไปแนบได้ไหม จะโชว์ไหม
เหลืองแนบออโต้ฮะ
ใช่ครับถ้าแกไม่โชว์นะ
<laughs>
บางไปแล้ว เอาละครับเป็นโอกาสพี่นนท์แล้วครับ
แหมโอ้โหไมคิวแกนี่ลายพร้อยเลยนะฮะ
ลายโดเรมอนนะ
ใช่ฮะลายโดเรมอนนะเนี่ยไมคิวแก
ตรงนี้แกใช้มานานแล้วนะครับ
ใช่ฮะ อือหือ
ผมจะบอกอย่างนี้ว่าข้างชิ่งโต๊ะสตาร์ไม่ได้ง่ายนะครับ รูของโต๊ะสตาร์จะเล็กกว่าไลเล่นนิดนึงนะความ
อืมใช่ใช่ฮะ
ลงยากจะลงกว่าโต๊ะไลเล่นะผมว่า
หลุมกลางก็ฟิตกว่าหน่อยหนึ่ง
กลางก็ยากนะครับไม่ได้ง่ายข้างชิ่ง ถ้าอยากรู้ต้องมาลองแทงเองนะครับที่ S1 นะครับ
<laughs> ใช่ฮะ เปิดให้เล่นนะครับเนี่ยสตาร์สเตเดียมนะครับเปิดให้เล่นนะใครมีเพื่อนๆ meeting อยากเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
meeting กันได้หลายครอบครัวเลยครับที่นี่จุได้100คนครับ
ใช่ฮะ หายไปไหมโอ้โห
โอ้โหนิดเดียวอ้าวอยู่ไงครับตรงนี้ โอ้โหกลัวแทงไม่โดนหรือไงครับ กลัวพี่นนท์แทงไม่โดนหรือไงครับ
เอาสิ
เสียบไหมเสียบไหมตรงนี้ต้องเสียบแล้วล่ะ
ลองของหน่อยใช่ลองของหน่อยสิ จะจดสกรูอย่างนี้สู้แน่ครับ มีไซส์โค้งนะครับ
57 ตรงนี้น่าจะแต้มขาด แล้วนะครับเพราะว่า ได้เหลืองแต้มขาด
ดูมากินเขียวหน่อยสิฮะ
ตอนนี้ชิงเสมอนะครับได้เหลืองแต้มขาด ไม่มีรูแล้วครับหลุมกลาง
ผมกำลังจะบอกว่าเนียนๆเลย <laughs> อ๋อมันหลุมมุม
โอ้ไม่มีปัญหาครับผมพูดนิดเดียว
อ๋อโอ้ย พี่นนท์
<laughs>
<laughs> พี่นนท์บอกไม่มีพะโล้ให้สักลูกเลยนะฮะออกแรงตลอดนะครับ
สนุกเดียวครับลูกนี้
มาไหมหลังดำไหม
สนุกเดียวชิงเสมอนะครับลูกนี้
พี่นนท์บอกหลังดำต้องอาบน้ำนะ นี่ไง
โอ้โหยังอยู่ ลูกนี้ต้องตบนะครับแล้วก็มาวางน้ำเงินเอาเพราะว่าจะได้หนึ่งสนุกกลับมาชิงได้
ใช่
โอ้เขาเลือกกันแล้วครับ
ไว้ลูกนี้เสียบ อือหือ
ลูกนี้หลังดำได้นะครับเนี่ย
เหมือนได้ยินน้องโต้พูดนะครับ <laughs> แต่วนมาได้นะเมื่อกี้นะ
ใช่ โอ้โห
จัดไปครับ
สองชิงครับลูกนี้ ใส่น้อยไปหน่อยครับ โอ้โหหายไปเลยครับลูกนี้
ของจริงครับโอ้โหสวยงาม
ครับชิงเข้าไป
ขอบคุณครับ
ออกคิวยากมากครับลูกนี้
ต่อไปครับ
โอ้โหน่าจะ
Hey, Cali, Long Beach, I need valet. In and out, yeah.